น้ำท่วมหนักชุมชน-ย่านเศรษฐกิจเมืองน่านจมบาดาลต้องใช้เรือสัญจร วันนี้เวลาประมาณ 18:30 น.สถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองน่านทวีความรุนแรงต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะบริเวณชุมชนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่านและพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของตัวเมืองขณะนี้ถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่การสัญจรทำได้เพียงใช้เรือเท่านั้นพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างหนักได้แก่ชุมชนบ้านท่าลี่ภูมินทร์บ้านพญาภูบ้านมงคลบ้านดอนศรีเสริมบ้านดอนแก้วบ้านสวนตาลบ้านเมืองเล็นบ้านพระเนตรบ้านน้ำล้อมบ้านเชียงแข็งโรงพยาบาลน่านชุมชนหน้าค่ายสุริยพงษ์โดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจใจกลางเมืองค่ะเช่นตลาดตั้งจิตนุสรณ์สี่แยกกิติชัยและถนนอนันตวรฤทธิเดชบริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลบนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดน่านตอนนี้น้ำท่วมสูงจนไม่สามารถใช้รถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ได้นะคะประชาชนและเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้เรือเป็นพาหนะหลักในการสัญจรแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะทั้งนี้นะคะยังคงมีฝนตกลงมาเป็นระยะอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้ระดับน้ำยังไม่มีแนวโน้มลดลงหน่วยงานในพื้นที่ยังคงระดมกำลังให้ความช่วยเหลือและเฝ้าระวังกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิดและเตรียมพร้อมอพยพหากสถานการณ์เลวร้ายลงกัลยาสองเมืองแก่นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดน่านภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน